ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผม Milk The Duck นะครับ ไมค์ Wireless นะครับ Comica นะครับตัวรับหนึ่งตัวตัวส่งสองตัวนะครับเดี๋ยววันนี้เรามา unbox กันว่าภายในกล่องนั้นมันมีอะไรให้บ้าง ตัวกล่องนะเมื่อได้มาแล้วนะครับ ก็เป็นแพ็กเกจสวยงามนะครับ เป็นกล่องนะลักษณะการเปิดก็ง่ายๆเลยนะครับ ปึ๊บมีไส้ข้างในนะบอกว่าแค่กล่องก็อลังการแล้วนะฮะสวยงามนะครับ นี่นะฮะ เราเปิดกล่องก็เปิดง่ายๆแบบนี้นะครับภายในกล่องนะก็มีตัว ส่งสองตัวตัวละหนึ่งตัวนะครับนี่ ภายในนะครับก็เป็นตัวคู่มือนะครับภายในกล่องนะครับก็มีกล่องเล็กๆอีกสองกล่องนะครับ นะอันนี้ในกล่องใหญ่นะครับก็มีตัวนี้น่าจะเป็นตัวคล้ายๆขนแมวนะครับสองอันนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับโอเคสองตัว พร้อมกับสาย ยู เอส บี สาม หนึ่งเส้นนะฮะ นี่นะฮะอุปกรณ์นะฮะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีตัวลาฟอีกสองชุด ขออนุญาตแกะแบบทำลายล้างนะฮะซื้อแล้วคงไม่ขายนะครับ <laughs> สายเนี่ยนะครับมีสามหัวนะครับมันจะมีเขียนเลยนะครับ สายที่เขาเตรียมมาให้นะสามชุดนะฮะนี่นะครับ นี่ตัวนี้สำหรับ Sony Panasonic Fujifilm นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือเป็นหัวแบบนี้นะฮะ อันนี้สมาร์ทโฟนทั่วไปนะครับนี่สมาร์ทโฟนทั่วไป ของ Nikon Canon นะครับก็คือของตัวกล้องเหมือนกันนะครับกล้อง dslr ตัวใหญ่นะครับสาย ยู เอส บี สามนะครับสำหรับชาร์จเจ้าสามเจ้าพวกนี้นะฮะ ทั้งตัวส่งแล้วก็ตัวรับนะครับ เนี่ยนะครับไว้ใส่เสียบสายชาร์จนะครับตัวมันเองนะครับมันก็ชาร์จทั้งสามตัวใช้ ยู เอส บี สาม หมดเลยแต่เพียงแค่เขาให้มาเส้นเดียวนะฮะอันนี้อาจจะเป็นข้อด้อยของเขาตอนนี้นะครับที่พบเจอคือเขาให้มาเส้นเดียวแทนที่จะให้สามเส้นนะด้านหลังของทั้งสามตัวนะครับมี ตัวกิฟมาให้นะครับเพื่อให้เราสามารถหนีบได้ทั้งสามตัวเลยนะครับก็สะดวกในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็จะไปลองใช้กันว่าแต่ละตัวนั้นมันใช้ดีไม่ดียังไงนะครับตัวนี้นะฮะใช้ง่ายนะครับเราเพียงแค่เราสวมไว้ฟึบอยู่เลยนะครับ นี่นะฮะสวยๆนะฮะแวบขนมันเพิ่งมานะอาจจะแบบฟูฟ่องไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะนะครับเราก็สามารถใช้หนีบปกนี้นะฮะ อย่างนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาเซตนะครับนี่นะฮะตัวมันก่อนนะครับให้มัน pair กันก่อนนะครับในกรณีนะครับที่ตรงนี้นะครับ ขึ้นว่า แบบกากบาทนะครับก็คือไม่ได้ต่อนะก็คือให้เรากด pair นะครับกดค้างนะครับจนกว่ามันจะกระพริบกระพริบกระพริบนะมันจะ pair นะครับให้ทุกตัวเปิดเครื่องนะครับด้วยแสงที่สว่างนะมันมีแสง dim ๆนะกับแสงที่สว่างนะครับให้สว่างนะครับแล้วก็กด pair ครับโหมดสตูดิโอครับซึ่งเราแยกอัด channel ซ้ายกับขวาเพื่อที่ว่าตอนที่เราเอาไป Edit นะครับเอาไปแก้ไขนะเราสามารถปรับแต่งเสียงของทั้งสองตัวแยกกันได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่สนใจต้องการให้สองตัวมันเท่ากันเลยนะครับ กดปุ่ม power ก็ปรับปุ่มบนนะครับ ปรับเป็น mono ตอนนี้ mono นะครับจะไม่สนใจเลย เป็นไมค์ตัวนี้ก็ขึ้นเท่ากัน เป็นไมค์ตัวนี้มันก็ขึ้นเท่ากันเห็นไหมครับ เห็นสัญญาณมันขึ้นไหมครับ ขึ้นเท่ากันนะครับ ถ้าเป็น mono คืออัดสอง channel เหมือนกันหมดเลยนะครับ เรามาลองตัว lav ไมค์นะครับที่ผมชอบนะฮะ เห็นตัวปลั๊กมันไหมเนี่ยนะฮะ มันมีตัวกิ๊บล็อกมาที่ที่ตัวหูนี้ให้ด้วยนะฮะ เพื่อกันมันหลุดนะฮะ แล้วกันหูเราเสียด้วยนะครับ หูตัวไอตัวแจ็คเสียบเนี่ยครับในตอนนี้คือมันห้อยอยู่อย่างนี้เลยครับ ดึงไงก็ไม่หลุดแล้วนะ เพราะมันเกี่ยวตัวนี้ไว้นะฮะ ตอนจะปลดล็อกต้องกดไว้นิดนึงแล้วก็ดึงออกมานะครับเนี่ยครับ บีบลงไปนิดนึงนะครับ บีบลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้นะครับ ถ้าเราทดสอบตัวหัวไมค์ความดังชัดเจนก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อไว้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะฮะ เบื้องต้นนะเราก็ต่อนะครับ ต่อสายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัวหนึ่งที่ใส่รับไมค์ตัวนี้นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่จะไปเกาะบนหัวกล้องแบบนี้เลยนะครับ เพื่อจะได้ทดสอบทั้งตัวหัวมันด้วย แล้วก็ตัวนี้ด้วย แล้วผมก็จะอัดแบบสตูดิโอแบบนี้นะครับ เพื่อเราจะแยกช่องซ้ายกับขวานะ เราจะได้ดูว่าเสียงมันออกมาแตกต่างกันประมาณไหนอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคนที่ต้องการฟังเลยว่าเสียงมันออกมาเป็นยังไงนะครับ ด้านบนมันมีเอากับหูฟังเห็นไหมฮะเราก็เอาหูฟังนะครับนี่ผมใช้หูฟังธรรมดาเนี่ยครับหูฟังธรรมดาอย่างเงี้ยนะเสียบเข้าไปเลยครับ ด้านหนึ่งปึ๊บอย่างนี้นะครับ ส่วนในเอาฝั่งเอานะครับ เราเลือกว่าเราจะใช้กับอะไรครับ รอบนี้ผมจะใช้สมาร์ทโฟน นี่ใช้อันนี้สมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็สมาร์ทโฟน ฝั่งที่เป็นหัวหัวแบบนี้หัวดำต้องบอกว่าหัวดำเนี่ยเสียบกับตัวมันนะครับ มันจะเขียนไว้นี่ Comica นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือไว้เสียบกับปลายทางนะฮะ อีกด้านหนึ่งไว้เสียบกับโทรศัพท์นะครับ อันนี้ในกรณีโทรศัพท์นะครับอันนี้เสียบรอเลย ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ไปเสียบกับโทรศัพท์นะครับ เสียบกับโทรศัพท์ที่เราเตรียมไว้นะครับ เนี่ยเสียบที่รูแจ็คเสียบได้เลยครับปึ๊บนี่แค่นี้เองนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะ ถ้าไม่มีรูเสียบอันนี้นะครับ ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ต่อนะครับ ที่เสียบด้านล่างนะ แล้วเพื่อให้มันมีแจ็คเนี่ยครับ สามารถเสียบเข้าไปได้นะครับ เป็นไมค์นะครับ โอเค เราไปทดสอบข้างนอกกัน เป็นการถ่ายงานจริงนะครับ เพื่อที่ว่าจะทดสอบเลยว่ามันใช้งานได้จริงหรือไม่ดีขนาดไหน ตามผมไปดูเลยครับ งานงานถ่ายงานจริงนะครับ ก็คนที่ถือไมค์นะครับ อยู่ทางนู้นนะ เราพูดหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสียบอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย setup ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ไว้กับตัวนะ เพราะเมื่อกี้ผมลองเกาะกับโทรศัพท์แล้วเสียงมันขาดขาดหายหายๆนะครับ ก็ใส่หูฟังให้เรียบร้อยเพื่อมอนิเตอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองถ่ายงานจริงแล้วไปฟังเสียงกันครับ
แบบนี้นะโดยส่วนใหญ่ชิ้นงานแบบนี้จะเป็นสแตนเลสปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะซ่อมไม่ได้ ซึ่งระบบงานในงานเชื่อมเนี่ยมันจะ
นี่ครับจะเป็นการ test ระยะนะครับ ว่าไอตัวนี้มันจะส่งได้ไกลขนาดไหนนะครับ ผมจะต่างคนต่างถอยนะฮะพูดไปเรื่อย
โทษครับถึงไหมครับได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
พูดไป พูดไป
ร้อนนะครับร้อน
อ่ะพูดไป อ่าโอเค
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ระยะประมาณนี้นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับ การแกะกล่องนะครับ unbox นะครับ และการตั้งค่าจับคู่ต่างๆนะครับ การทดสอบถ่ายงานจริงนะครับ แล้วก็การทดสอบระยะสัญญาณนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณวุฒินะครับที่มาช่วยเหลือ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ